งานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 36 ณ พุทธสถานราชธานีอโศก จัดขึ้นในวันที่ 1-7 เมษายน พุทธศักราช 2555 ผู้ที่มาร่วมงานส่วนใหญ่จะเป็นญาติธรรม เด็กนักเรียนสัมมาสิกขา และผู้ที่สนใจมาศึกษาฝึกปฏิบัติ เพื่อที่จะพัฒนาคุณธรรมของตนเองค่ะ เช้าของวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2555 อากาศค่อนข้างจะหนาวค่ะ แต่ว่าท่านที่มาร่วมงานยังคงลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ในช่วงเช้าก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนั้น มีการประชุมสาธารณสุขของอโศก เริ่มการประชุมเวลา 6:20 น.ประธานในการประชุมคือ พ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ การประชุมสาธารณสุขของชาวอโศกในครั้งนี้ พ่อครูได้พูดถึงองค์กรแพทย์ต่างๆในอโศก ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเพิ่มขึ้นหลายแขนง ต้องการให้มารวมตัวกันปรองดอง เพื่อจะสร้างและเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
บุญแปลว่าการชำระกิเลสโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเราจะใช้องค์ประกอบอย่างไรอย่างไร ที่จะเอามาเป็นเครื่องประกอบ เรียกว่า composition องค์ประกอบต่างๆเมื่อใช้องค์ประกอบใดๆมาร่วมกันจะเป็นดินน้ำไฟลม จะเป็นวัตถุรูปจะเป็น มนุษย์สัตว์ จะเป็นกรรมกิริยาของมนุษย์แม้ที่สุดคือเจตนาคือจิต เอามารวมกันปรุงแต่งเข้าเป็นองค์ประกอบ
เวลา 9 นาฬิกา ที่เฮือน00ชั้นที่ 1 พ่อครูสมณโพธิรักษ์ เป็นประธานเปิดงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ ครั้งที่ 36 ในช่วงแรก พ่อครูก็ได้ให้โอวาทแก่ญาติธรรม พร้อมกับนำญาติธรรมและผู้ที่มาร่วมงานปฏิญาณศีลแปดกินมื้อเดียวไม่ใส่รองเท้า และปฏิบัติธรรมฝึกฝนตนเอง ผู้จะปฏิบัติธรรมเป็นชาวอโศก ต้องรักษาศีลห้าเป็นอย่างต่ำ เมื่อรักษาศีลห้าได้แล้วนั้น ก็ยกระดับภูมิความรู้คุณธรรมของตนเองให้สูงขึ้น ด้วยการรักษาศีลแปดค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะบำเพ็ญธรรม ประพฤติตนอยู่ในศีลแปด ได้แก่ ปาณาติปาตาเวรมณี
ก็มั่นใจ 100% นะ เพราะว่าปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดก็ปกติ เพียงแต่มาย้ายสถานที่เฉยๆ ที่จริงอยู่สันติอโศกก็เป็นมวช.มา7 ปีแล้ว ค่ะ
มีความมั่นใจครับ เพราะว่า ได้เคยเข้า อบรมหลักสูตร ปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนี่มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็สามารถที่จะทำได้ แล้วโดยที่เรา ไม่ได้ว่าเพิ่งมาฝึก เราฝึก แม้ว่าก่อนที่จะมาเข้าค่ายเราก็ฝึกมาแล้วด้วย